ต้องออกไปโชว์ตัวอีกไม่กี่นาทีนี้แล้วนะคะ ถ้าคิ้วไม่เป๊ะผมไม่เรียงเส้นก็เสียชื่อแย่เลยว่าเป็นเซเลบจากเพจคิ้วคือมงกุฎของแคร์อินฟลูสี่ขาเจ้าของยอดผู้ติดตาม สองแสน คนค่ะ ไปอีเวนท์ที่ไหนก็ต้องไปแบบวิถีตัวแม่นะคะ นี่มีผู้ช่วยถึงสองคนแน่แบ่งหน้าที่กันค่ะ คนหนึ่งถ่ายรูปอัพลงเพจ แล้วก็อีกคนต้องคอยหวีผม แล้วก็ถือพัดลมให้ เพราะว่าผิวบอบบางไงวิถีลูกคุณหนูนะคะ ซึ่งจะให้โพสท่าไหนกี่ take บอกมาเลย จิกกล้องแตกให้แบบไม่ต้องขอค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์มีคิ้ว มีนม มีผมใส่ชุดเหมือนคนทำให้สุนัขพันธุ์ชิวาว่าแคร์หรือว่าชื่อจริงว่าแคลอรี่นะคะ กลายเป็นขวัญใจโลกโซเชียล โดยเฉพาะความไวของการทำคอนเทนต์ cover เป็นเซเลบริตี้คนดังค่ะ ชุดเหมือน inner นี่เหมือนยิ่งกว่า องศาการโพสต์ต่างๆนึกว่านางแบบมาเอง เป็นมาหมดแล้วค่ะ Miss Universe นะคะลิซ่าจีซูแบล็คพิงค์ชมพู่อารยาปูไปรยาในเทศกาลหนังเมืองคานส์ แล้วเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ถีบจักรไวมากก็มาจากเจ้าของและแอดมินเพจค่ะ คือไม่ได้เรียนจบตรงทางสายแฟชั่น แต่ว่าได้ความ create จากการเรียน graphic design แล้วก็พอจะตัดเย็บชุดเป็นค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำเพจ ซึ่งความพิเศษของแคร์เนี่ยเจ้าของเขาเล่าว่าเป็นหมาตัวเดียวจากทั้งหมดที่เลี้ยงไว้ที่ชอบให้คนแต่งตัวให้ ซึ่งจะด้วยความสวยหรือเปล่าหรือว่า inner หน้าหยิกอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแน่ ๆ เลยก็คือใช้การเล่าเรื่องผ่านแคปชั่นที่น่าสนใจ เลยทำให้เพจค่ะ มีแบรนด์สินค้าติดต่องานรีวิวเยอะมากเลย จนถูกแซวว่างานชุกกว่าดาราซะอีก และเกินครึ่งคุณผู้ชมไม่ใช่สินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเลย แต่ว่าเป็นของกินของใช้ของคนนะคะหวีผมไฟฟ้า เครื่องดูดไรฝุ่น สเปรย์ระงับกลิ่นปาก หรือว่าของสวยๆ งามๆ ที่มันไปคล้องกับภาพลักษณ์ แต่ไม่ใช่ว่าจะรับรีวิวสินค้าไปสมดทุกอย่างค่ะ
เลือกรับสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็ไม่อันตรายต่อน้อง หรือถ้าอันตรายต่อน้องไปก็จะเลือกที่จะไม่โดนตัวน้อง อาจจะแค่วางคู่ หรืออาจจะตัดภาพเหมือนน้องกินแล้วนะ แต่จริง ๆ ไม่ได้กินอะไรเงี้ยครับก็ก็จะเลี่ยงประมาณนั้นมากกว่าใช่ ส่วนอันอันที่ไม่รับเลยคือขนตาปลอม มันมันจะต้องติดให้น้องแล้วมันจะมีกาว ใช่อันตราย ยังไม่สัมภาษณ์ใช่ไหมถอดดีกว่าโอเค โป๊แล้ว หัวโล้นแล้ว
เหมือนผู้หญิงทั่วไปค่ะ มุมสวยก็มีมุมโป๊ะก็มีบ้างเป็นธรรมชาตินะคะ แคร์เองก็เหมือนกันบางทีก็keep look บ่อยๆมันก็เหนื่อยอะค่ะ ซึ่งถ้าไม่สวยก็ขอให้เข้าใจไว้เลยว่าแค่ยังไม่ได้แต่งหน้าเท่านั้นเอง ก็เป็นความตั้งใจของเจ้าของเพจนะคะ ที่ต้องการสร้าง character ให้คิ้วคือมงกุฎของแคร์เป็นเพจที่ไม่ได้ต่างจากอินฟลูคนจริงคนหนึ่งแล้วก็สามารถสื่อสารกับผู้ติดตามได้ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ค่อยๆ พัฒนาจากการทำคอนเทนต์ภาพนิ่ง เริ่มจากการเขียนคิ้วอย่างเดียวนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีวิกไม่มีอะไรเลย สู่การ create คอนเทนต์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะทำให้แตกต่างจากเพจอินฟลูสัตว์เลี้ยงอื่นๆ แต่ถึงแม้เพจจะมีผู้ติดตามหลักแสน ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องกังวลนะคะ โดยเฉพาะการปรับอัลกอริทึมที่กระทบการมองเห็น ก็เลยต้องปรับตัวสู่แพลตฟอร์มอื่นเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ
อาจจะไป YouTube ใช่อาจจะไปแนวทาง YouTube มากขึ้นอย่ายังไม่รู้ว่าจะไปแนวไหนอาจจะท่องเที่ยวหรือว่าพาแต่งตัวพาพาดูเบื้องหลังการไปซื้อผ้าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าน่าน่าน่าคนน่าจะอยากดูแปลว่าทุกๆทุกๆสองถึงสามปี เทรนด์การการที่คนเสพเสพสื่อมันจะต้องน่าเบื่อมากขึ้นเช่นเขาเห็นแค่น้องถ่ายรูปกับกับสินค้าไปเรื่อยๆหรือถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยอาจจะเบื่ออาจจะอยากดูคลิปที่มันนานกว่านี้หรือเบื้องหลังที่เห็นความตลกความเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เลยคิดว่าอาจจะลองขยับขยายไปอีกฝั่งหนึ่งดู
เริ่มแล้วหรือยังคะหรือว่า
เริ่มแล้ว ยังเลยครับยังเลยเพราะว่ามันต้องมีทีมงานอีกเยอะเลยเพราะว่าแบ็คตอนนี้แบ็คทำคนเดียว
เห็นโดดเด่นเป็นสตาร์อยู่ท่ามกลางสปอตไลท์แต่ว่าชีวิตของแคลอรี่เขานะคะ เรียกว่าพลิกจากดินสู่ดาวเหมือนกันคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรค่ะ ตอนที่เป็นหมาเด็กอะถูกหลอกขายว่าเป็นหมาปกติค่ะ จนเจ้าของมารู้ทีหลังว่ามีอาการขาลีบหนึ่งข้าง แต่ว่าก็พาไปรักษาสารพัดวิธีนะคะ ฝังเข็มกระตุ้นไฟฟ้าจนกลับมาเดินได้เป็นปกติ ซึ่งผลจากการที่ตอนเด็กๆขาหลังเขาลีบอะค่ะทำให้ท่านั่งของแคร์เวลาถ่ายรูป ดูเหมือนสามารถนั่งพับเพียบเรียบร้อยได้นะคะ ซึ่งเส้นทางกว่าจะเป็นขวัญใจโซเชียล เกิดมาจากการได้รับความรัก แล้วก็เอาใจใส่ไม่ทอดทิ้งจากเจ้าของแม้แต่ในยามเจ็บป่วยนี่แหละค่ะ จนสาวแคร์กลายมาเป็นผู้มอบความสุข แล้วก็เสียงหัวเราะในบทบาทอินฟลูสี่ขาอย่างทุกวันนี้ค่ะ